อันนี้อิ่มแล้วนะคะ อันนี้โปรตีนเกษตรห่อ เราก็จะเก็บไว้ในกล่องปิ่นโตน้อยของเรานะคะ ใส่ไว้ในนี้ ใส่ให้เต็มนะคะ เก็บไว้ เมื่อหิวก็จะเอามากินนะคะ โอ้โห ปิ่นโตน้อยเก็บได้หลายคำเลย แล้วเราก็จะราดน้ำซอสลงไปเลยนะคะ ใส่เยอะๆ ชอบ แล้วเราก็จะใส่อันนี้ไว้นะคะ ปิ่นโต นี่ อันนี้มันสูงไป กดมันลงนิดนึง มันจะถูกก้นปิ่นโต อันนี้ก็ฝาปิด ให้มันตรงๆ แล้วก็เอาที่ล็อกมันล็อกไว้ นี่ ได้แล้วอาหาร